พื้นระดับเนี่ยเราต้องคำนึงถึงตัวบ้านด้วย terrace หน้าบ้านด้วย หรือคำนึงถึงห้องนี้ด้วยนะครับทุกห้องเนี่ยจะผสมผสานกันหมดเลยในการ drop step ตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับช่างนะครับดังนั้นในการ slope ตรงนี้เราจึง ถามคุณลูกค้าว่าซีเรียสไหมถ้ามันทรุดคุณลูกค้าบอกซีเรียสเราจึงลงเสาเข็มปูพรมตรงนี้ให้ตลอดแนวที่มัน slope นะครับผมบอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างแบบมี space ค่อนข้างเยอะนะแล้วสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเปิดโล่งยาวไปเลยแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะกั้นประตูกระจกตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับตรงนี้เราจะได้เป็นห้องแบบอเนกประสงค์นะครับอ่ะตรงนี้เป็นห้องครัว สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสิริทรัพย์สมุทรสาครหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จังหวัดสมุทรสาครนะครับเราทำไปแล้วหลายหลังนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยจะอยู่ใกล้กับกรุงเทพเนาะบางทีเราก็เรียกเป็นมหาชัยบ้างเรียกเป็นบ้านเกาะบ้างเรียกเป็นสวนส้มบ้างบ้านแพ้วบ้างอ้อมอะไรอ้อมน้อยไหมอ้อมน้อยอะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอยู่สมุทรสาครหรืออยู่นครปฐมงงไปหมดแล้วคือจังหวัดเนี่ยมันใกล้เคียงกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเรารับทำครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับไปถึงต่างจังหวัดแล้วนะถ้าเป็นแบบภาคใต้ก็หัวหินเพชรบุรีเพชรบุรีนี่หลายหลังแล้วนะครับหัวหินก็น่าจะมี สี่ห้า หลังแล้วนะครับหรือจะเป็นหลังนี้จะเป็นจังหวัดสมุทรสาครคุณผู้ชมจะเป็นงาน renovate บางส่วนก็คือเดิมทีเนี่ยคุณลูกค้าเขาทำหลังคากันสาดไว้รอบบ้านนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ด้วยอะไรด้วยสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อครอบครัวขยายนะครับมีคนอยู่อาศัยมากขึ้นอยากได้ห้องครัวขนาดใหญ่นะเราก็ทำการรื้อถอนทั้งหมดเลยจะเป็นกันสาดจะเป็นต้นไม้อะไรเรารื้อให้หมดเลยคือเรารับ clearing อะนะครับต้นมงต้นไม้อะไรถ้าคุณจะไปปลูกต่อคุณก็ต้องให้คนมาขุดล้อมนะแต่ถ้าสไตล์เรารื้อคือเราสไตล์แบบนักทำลายจู่โจมอะ <laughs> คือทุบขุดตัดอย่างเดียวเลยช่างของเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องปลูกต้นไม้คือประเด็นเนี่ยมันอย่างนี้ไม่ใช่หลังนี้นะจะเป็นหลังอื่นๆเช่นเก็บต้นไม้ไว้พี่เดี๋ยวพี่จะไปปลูกต่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่างบางคนเขาก็ แบบขุดล้อมไม่เป็นนะคุณผู้ชมนะบางทีต้นไม้มันก็เสียหายได้นะครับเราจึงบอกว่าเราขุดให้ได้นะแต่ว่าพี่ต้องไปดูแลต่อเองอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คร่าวๆก่อนจริงๆไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่หรอกแต่ผมอยากเล่าให้ฟังก่อนว่าเพราะว่าต้นไม้บางต้นเนี่ยต้องใช้คนที่ขุดล้อมเป็นนะครับอันนี้เล่าให้ฟังทีนี้หลังนี้คุณผู้ชมจะเป็นงานต่อเติมที่ผสมผสานด้วยเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็เสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับในจุดที่สามารถประหยัดเงินได้เราก็แนะนำลูกค้าว่าให้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมก็พอแล้วในจุดที่คุณลูกค้าบอกว่า อยากให้มันแข็งแรงมั่นคงถาวรก็จะเป็นลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นกันสาดเดิมนะครับ จริงๆแล้วกันสาดตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยทำการรื้อออกไปบางส่วน แล้วก็ทำการต่อเติมจากโครงสร้างเดิมนะครับ ซึ่งโครงสร้างเดิมของคุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นพวกเสาที่ตั้งอยู่ เราก็ใช้เสาเดิมเนี่ยใช้เป็นโครงสร้างเดิม แล้วก็ทำการต่อเหล็กขยายออกมานะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของกันสาดนะครับ บริเวณหน้าบ้านทางเข้านะ แล้วก็ในส่วนต่อมาคือจะเป็น terrace รอบๆนะครับ จะมี terrace รอบๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม แล้วก็ทำการเทพื้นปูกระเบื้องนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงตามมาครับ ซึ่งส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้น terrace รอบบ้านเลยคุณผู้ชม พื้น terrace ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตร ก็คือเป็นเสาเข็มคนขย่มนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราแยกจอยจากโครงสร้างที่เราต่อเติมด้านในนะ ซึ่งในการต่อเติมด้านในตรงนี้จะเป็นห้องนะครับ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งตรงนี้เราจะลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ก็คือในห้องนี้นะครับ เราทำการแยกจอยกันแล้วก็ทำการต่างระดับนะคุณผู้ชม อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการกั้นในการเทปูนนะครับ พื้นด้านบนตรงนี้ นะเราจะจบด้วยประตูกระจกสไลด์ ตรงนี้จะมีธรณีขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะให้พื้นต่างระดับกันมากกว่าเดิม พื้นต่างระดับกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ต่างระดับกันแค่ห้องนี้ห้องเดียว มันจะต้องลามไปถึงหน้าบ้านด้วย ถ้าตรงนี้กดต่ำหน้าบ้านก็จะเป็นขั้นบันไดสูง ถ้าตรงนี้ ดึงสูงนะครับหน้าบ้านก็อาจจะไม่สวยงามดังนั้นเนี่ยพื้นระดับเนี่ยเราต้องคำนึงถึงตัวบ้านด้วย terrace หน้าบ้านด้วย หรือคำนึงถึงห้องนี้ด้วยนะครับทุกห้องเนี่ยจะผสมผสานกันหมดเลยในการ drop step ตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับช่าง เพราะว่าจะต้องใช้ประสบการณ์ ถามว่าทำไม drop step ยาก เพราะว่าเราต้องดูตั้งแต่ footing ต้องดูตั้งแต่เสาเข็ม footing คาน แล้วก็การเทพื้นการจบกระเบื้องนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับ เกี่ยวกับระดับพื้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องไล่ทีละ step ทีละ step สมมติว่าตรงนี้เราจบแล้ว แต่พอด้านนอกเรามาวัด step เสร็จ ถ้าด้านนอกสูงกว่าด้านใน เราต้องกดด้านในลงไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าด้านนอกจบแล้ว ด้านในจบแล้ว เราก็ต้องไปดู step ต่อไป คืออาจจะเป็น step ของการเข้าของตัวบ้าน ถ้า step นี้สูงกว่าตรงนู้นมันก็ไม่เหมาะแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนต่อขยาย อาจจะต้อง drop step ลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นการไล่ step หรือเส้น off meter เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในการทำระดับของพื้นด้วยนะ พื้นตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราแยกส่วนจากห้องเมื่อกี้ใช่ไหมตรงนี้ก็ลงเป็นหกเหลี่ยมหกเมตร แล้วก็ทำการเทพื้นปูกระเบื้องนะครับ step ตรงนี้จะทำสูงกว่าตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ slope ไปที่ด้านหน้า ตรงนี้เดี๋ยวเราปูกระเบื้อง slope ไปที่ด้านหน้าด้วย เพราะว่าพื้นเนี่ยเราเทรอไว้แล้วนะครับ ส่วนพื้นด้านบนตรงนี้นะครับ ช่างกำลังปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งกระเบื้องตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระเบื้องลายคอนกรีตสแตมป์อันนี้เป็นสีใหม่ที่เขาออกมานะ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่แบบอ่า look ใหม่แบบใหม่นะครับ ลองไปดูกันได้นะ แต่ลายเนี่ยเป็นเหมือนเดิมยี่ห้อเดิมเลยนะครับ ถ้าใครจำมันได้คือกระเบื้องลายคอนกรีตสแตมป์ที่ผมปูลงรถหน้าบ้านบ่อยๆเนี่ย อันนี้คือลายเดียวกัน แล้วก็ยี่ห้อก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ลองไปดูได้นะ พื้นตรงนี้นะครับ ต้องบอกให้เลยว่าเป็นการลงเสาเข็มแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบหกเหลี่ยมหกเมตร จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องลงก็ได้ เพราะว่ามันมีคานของระหว่างเสาอยู่ เช่นเสานี้กับเสานี้นะครับ มันมีคานอยู่ ตรงนี้ผมเดินไปไม่ได้นะ พื้นเขาเพิ่งปู จะมีคานอยู่ดังนั้นเนี่ยพื้น terrace ข้างบนตรงนี้ส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ทรุดแต่ส่วนที่มันทรุดก็คือนอกเขาเรียกว่านอกโครงสร้างก็คือที่มัน slope ตรงนี้นะครับดังนั้นในการ slope ตรงนี้เราจึง ถามคุณลูกค้าว่าซีเรียสไหมถ้ามันทรุดคุณลูกค้าบอกซีเรียสเราจึงลงเสาเข็มปูพรมตรงนี้ให้ตลอดแนวที่มัน slope นะครับเช่นกันกับมุมนี้มุมนี้เนี่ยจะเป็นกระเบื้องที่เป็นสีเทาคุณผู้ชมด้านหลังผม กระเบื้องสีเทาตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราทำโครงสร้างหรือทำฐานล่างเนี่ยเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรนะครับแบบปูพรมก็คือปูพรมทั้งแถบเลย นะครับยาวไปถึงด้านนี้เลยพื้นตรงนี้นะผมการันตีให้คุณลูกค้าเลยนะครับว่ามันทรุดตัวแต่มันทรุดตัวพร้อมกันมันทรุดตัวไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเรากดเสาเข็มเนี่ยด้วยความลึกหกเมตรเนี่ยแล้วก็วางด้วยเหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับเหล็ก อาร์ บี เก้า ของของเราก็คือเส้นประมาณนิ้วก้อยอ่ะเก้ามิลนะครับสานกันแบบเนี้ยแอดที่สิบห้าเซนนะครับแล้วก็วางไปเลยแล้วก็เทพื้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการปูกระเบื้องในการปูกระเบื้องจบงานแบบนี้ต้องบอกให้เลยว่าเราปรับ slope นะครับมาที่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร่องรางน้ำที่เราเว้นเอาไว้ ร่องรางน้ำตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไหลเข้าไปสู่บ่อพักตรงนี้เนี่ยทุกๆช่องเนี่ยจะมีบ่อพักอยู่ ยาวถึงด้านหลังหรือจะเป็นด้านหน้าก็จะมีอยู่นะครับนี่ตรงนี้เลย นะครับก็ใช้วิธีการทำเป็นร่องรางน้ำนะครับเพื่อที่จะไหลเข้าสู่บ่อพัก บ่อพักตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับตรงนี้ข้อดีอีกอันนึงก็คือเราแยกจอยแยกจอยตรงที่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่าผนังรั้วตรงนี้เนี่ย ด้านล่างมันมีคานนะครับซึ่งคานตรงนี้เนี่ยถ้าเราปูกระเบื้องตั้งตั้งแต่ตรงนี้ชนไปเลยเนี่ยกระเบื้องมันจะแตกเพราะว่าพื้นตรงนี้กับคานของรั้วเนี่ยเสาเข็มมันลึกไม่เท่ากันดังนั้นอัตราการทรุดไม่เท่ากันนะครับจะทำให้เกิดการแคร็กหรือการแตกร้าวระหว่างคานกับพื้นที่เราทำใหม่ได้นะครับช่องตรงนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องที่ได้ประโยชน์สองอย่างคือระบายน้ำแล้วก็ไม่ทำให้กระเบื้องมันแคร็กนะครับอ่าก็ว่ากันไปนะครับด้านบนตรงนี้นะครับทำเป็นหลังคานะครับเป็นกันสาดยื่นออกมานะครับตรงนี้ก็จะมีสเปซในการใช้สอยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตากผ้าก็ได้เก็บของก็ได้นะบางท่านบอกว่าตรงนี้สบายเลยนะครับอ่าอากาศถ่ายเทดีแล้วก็ฝนมันก็สาดไม่ค่อยเยอะด้วยที่สำคัญก็คือในสเปซตรงนี้เนี่ยสามารถวางของชิดผนังถ้าวางของชิดผนังพวกนี้ผมว่าฝนแทบไม่โดนเลยนะครับเว้นแต่นะครับอ่าถ้าฝนมาแรงๆเนี่ยอาจจะเข้ามาจากด้านหน้าได้แต่ด้านหลังเนี่ยมันมีระแนงมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคอ้าวหมาน้อยมานี่เร็ว นี่นะครับต้องบอกว่าหมาตัวนี้นะครับขออนุญาตนะฮะกัดช่างไปแล้วนะครับผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมขอยืนบรรยายบริเวณตรงนี้ก่อนละกันนะครับเขาเนี่ยจะค่อนข้างห่วงบริเวณห้องครัวนะครับผมอาจจะต้องย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยจะเป็นการต่อเติมเหมือนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะกัดเราหรือเปล่าเป็นไงลูกมาเร็ว มานี่เร็วอ่าผมก็เสียวๆเหมือนกันคุณผู้ชมลุ้นๆอยู่นะครับแต่เขาก็กลัวตากล้องนะเห็นตากล้องเขายืนอยู่กลัวไหมลูกมา อ่าไม่เอาแล้วไปแล้วจริงๆเนี่ยเขาดุมากเลยนะปกติแล้วท่านเจ้าของบ้านเขาจะใส่ที่ครอบที่ครอบปากอะนะครับผมคิดว่าสุนัขที่ใส่ที่ครอบปากเนี่ยเขาน่าจะแบบดุแล้วก็ยิ่งทำให้ดุขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ผมเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะผมเลี้ยงทั้งสุนัข แล้วก็เลี้ยงทั้งแมวนะครับสุนัขของผมก็จะเป็นเฟรนช์บูลด็อกนะครับเดี๋ยวลองจะขึ้นรูปให้ดูนะถ้ายังไงก็อ่า ต้องบอกให้เลยว่าผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะแล้วก็พยายามให้ความเมตตาเขาเยอะนะครับยิ่งเป็นน้องแมวที่บ้านผมเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัวนะโอ้โหเวลาผมกลับบ้านไปนี่ผม happy มากๆเหมือนเป็นการชาร์จพลังเลย ผมว่าในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะปลูกฝังให้เราเป็นคนที่มีเมตตานะครับก็ผมเห็นสุนัขดุๆมาเยอะแยะแล้วครับผมเองก็พยายามอ่าเขาเรียกว่าใกล้ชิดเขาแล้วก็มีความเมตตาเขาเขาก็ไม่เห่าผมเลยนะตอนที่ผมมานะครับ อ่ะโอเคพื้นตรงนี้นะครับก็เป็นการปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องเต็มเลย นะซึ่งพื้นตรงนี้จะเป็น terrace เปิดโล่งเข้าไปนะครับไปถึงห้องครัวตรงนู้นเลยคุณผู้ชมแต่ในห้องครัวตรงนู้นเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราทำเสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับเหลือเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดตั้งประตูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเสาเข็มไมโครไพล์นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้กระเบื้องตรงนี้เราลงเสาเข็มแบบหกเหลี่ยมหกเมตรแบบปูพรมนะครับอ่าไม่รู้เขาจะกัดผมหรือเปล่าเหมือนผมจะบุกเข้าไปในห้องเขาหรือเปล่านะ ไงลูกอ๋อเขามีอาหารอยู่คุณผู้ชมนี่มีถาดรองอาหารด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้เขาอาจจะขู่ผมหรือเปล่าโอเคก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมมาแอบดูนี่ตากล้องยืนตรงนี้ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วคุณผู้ชมนะเห็นไหมเป็นเคาน์เตอร์ปูน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงเห็นหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วนะครับก็ไม่ลง detail แล้วกันสวัสดีครับ โอเคนี่พี่เจ้าของบ้านมาแล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ห้องครัวแล้วก็มี การต่อเติมทำหลังคาแล้วก็มี ทำฝ้าทำอะไรไปแล้วบางส่วนนะครับแต่เมื่อวันสองวันนี้พายุเข้าฝนตกหนักนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการ test น้ำนะครับอาจจะมีบางจุดนะครับที่เราติดตั้ง flashing แล้วเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบนะผมก็วันนี้ก็เข้ามาตรวจให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับถ้าจุดไหนมีการซึมมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราดูแลให้หมดเลยเพราะว่างานต่อเติมผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับมันเป็นงานที่แปะออกมาจากตัวบ้านอ่ะเป็นงานที่ต่อออกมาอันนี้คือผนังตัวบ้าน อันนี้คือผนังที่ต่อออกมานะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนเราเอาเอาอะไรไปแปะเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนเดียวกับตัวบ้านนะครับโอกาสในการทรุดตัวแล้วก็ดึง flashing ที่มันต่อจากตัวบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมันมีอยู่แล้วนะครับแต่เราก็จะมีเทคนิคในการติดตั้งนะเช่นในการกรีด flashing ในการยึด flashing นะครับเข้ากับตัวบ้านเพื่อที่จะให้เวลาทรุดเนี่ย flashing มันจะได้ไม่หลุดหลังคามันจะได้ไม่รั่วตรงนี้เนี่ยผมเคยลง detail ไปแล้วนะครับคลิปนี้ไม่ลงอธิบายแล้วกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยในการรับประกันของเราเนี่ยเมื่อเราส่งมอบงานไปแล้วนับไปอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับหรือสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเรารับประกันให้คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะมีปัญหาถ้าคุณลูกค้าลงเสาเข็มไมโครไพล์นะเช่นจะมีรอยแยกรอยแตกร้าวเนี่ยเราจะเก็บงานให้นะครับหลังจากเขาเรียกว่าอะไรหลังจากที่ส่งมอบงานใช่ไหมเราก็จะเก็บงานให้ก่อนหมดประกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บรอยแตกร้าวให้อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันโอเคผมลองย่องเข้าไปดูนะว่าไงครับลูก อืมเหมือนไปบุกไปที่เขาอะไม่รู้เขาจะกัดผมหรือเปล่าขออนุญาตนะอ่ามาเลยนะครับตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวนะครับเราเป็นหน้าบานไม้นะตรงนี้โหหน้าบานสวยมากคล้ายๆหน้าบานไม้สักเลยนะครับแล้วก็คือตรงนี้ก็ปูกระเบื้องยาวไปถึงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมไม่ข้ามตัวน้องไปดีกว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะผมก็กังวลเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ดีนะเขาไม่กัดผมเลยนะครับเดี๋ยวลองเรียกดูสิ สวัสดีครับเอ๊กระดิกหางให้ด้วยนะมานี่เร็ว มานี่เร็วลูก ชื่อชื่ออะไรครับ หมูหวาน โอ้ยหมูหวาน ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะผมเนี่ยเคยไปทานหมูหวานที่บ้านคุณลูกค้าด้วยเพราะคุณลูกค้าเนี่ยขายอาหารปากใต้อยู่นะแถวแถวพุทธมณฑลสายสี่นะต้องบอกว่าบังเอิญบังเอิญพอดีผมก็ทานประจำอยู่นะฮะก็เห็นว่าคุณลูกค้าเดินเข้ามาทักบอกว่าเป็นลูกค้าบริษัทสอแสงทองแล้วก็เลยแบบว่าอ๋อ อยู่หลังนี้นี่เองผมก็เลยมาตรวจงานแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งได้นะครับเขาเข้ามาดูรายละเอียดนะครับต้องบอกก่อนว่าในการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีโฟร์แมนเข้ามาตรวจอยู่แล้วนะครับอ่าเรามาตรวจประมาณสักอ่าสี่สิบแปดชั่วโมงมาตรวจทีนึงโดยประมาณก็คือวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีโฟร์แมนเข้ามาตรวจ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มตรวจเป็น audit นะครับก็เข้ามาดูแลเข้ามาอะไรให้นะครับแล้วก็ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยหมูหวานก็ต้องบอกว่าเราก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าทราบเกียรติประวัติคือช่างเขาเล่าให้ฟัง นะครับแต่ผมอะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหมูหวานเลยนะน้องหมูหวานเนาะโอเคขอเดินผ่านได้ไหม โอเคประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะคร่าวๆแล้วกันตากล้องผมน่าจะกลัวกว่าผมอีกนะครับ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับตามมาครับต้องบอกว่าเราอ่ะไม่อยากจะไปให้ตากล้องเดินผ่านคือหมูหวานอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกับผมหรอกแต่เขาอ่ะเล็งๆตากล้องอยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับแต่บังเอิญเจอช่างนะอันนี้คือชื่อช่างอ้วนช่างอ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ทำงานให้บริษัทสอแสงทองมารวมๆสามปีได้แล้วมั้ง
ครับ
โอ้โหอยู่กันแบบนานมากคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่างอ้วนเนี่ยลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างรักนะแล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับดูแลหลังการขายให้บริษัทเราก็ดีมากนะครับ ช่างอ้วนเล่าเกียรติประวัติของหมูหวานให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ช่างอ้วนบอกผมมาผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าเข้าใกล้นะ
อ๋อครับหมูหวานถ้า
อ่าอ่า
เจ้าของเจ้าของเข้ามาครับใครไปเดินใกล้ๆมันจะงับงับน่องครับ
งำน่องเลยเหรอช่างอ้วนโดนยัง
<laughs> ครับ อ่าโดนไปทีหนึ่งครับ
โดนไปทีหนึ่งครับ
โดนไปทีหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมท่านเจ้าของเรียกแล้วหมูหวานมานี่แล้ว โดนไปทีหนึ่ง
ครับ
โอเคโดนตรงไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ
อ๋อตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลยเลื่อนไหมเลื่อนไหม
อ๋อมันมันหยอกครับ
มันหยอกครับ
น่าจะหยอกกันแหละ
อ๋อหยอกใช่ไหม
<laughs> ครับ
แหมเมื่อกี้นะเตือนผมนะจนผมกลัวไปหมดเลย โอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวพาออกคลิปหน่อย
ครับ อ๋อได้ครับพี่ครับ
อ่าเคยเข้ามาดูช่องเราไหม
เข้าบ่อยครับเฮีย
เข้าบ่อย
ครับ
โอเคดีแล้วเข้ามาดูบ่อยๆจะได้เข้าใจ scope งานนะ
ครับ
โอเคหลังนี้ช่างอ้วนก็จะจบแล้วเนาะ
ครับ
โอเคทีมงานช่างอ้วนนะครับช่างอ้วนจะทำงานอยู่ในโซนละแวกสมุทรสาครพระรามสองประชาอุทิศนะโดยประมาณเนาะ
ครับ
โอเคนะครับถ้ายังไงลูกค้าแถวนี้ request ช่างอ้วนก็อาจจะต้องอ่าติดต่อมาแล้วก็จองคิวไว้นิดนึงนะอ่าจะมีลำดับคิวอยู่นะครับถ้ายังไงก็ถ้าไม่ request ก็อาจจะเริ่มงานได้ภายในสามสิบวันถ้า request ต้องตามคิวหน่อยเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอเคครับ
ครับงั้นผมกลับก่อนนะครับเฮีย
ครับผมสวัสดีครับครับ เรียกซะเฮียเลยนะครับ <laughs> นะครับโอเคอ่ะห้องนี้นะครับเมื่อกี้ใครจำได้เนาะก็ต้องบอกว่าต่อจากห้องครัวนะห้องนี้ก็จะเป็นแบบห้องแบบก่อผนังนะแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์ยาวไปถึงห้องครัวเลยคุณผู้ชมนะครับผมบอกว่าห้องนี้เนี่ยอ่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างแบบมีสเปซค่อนข้างเยอะนะแล้วสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเปิดโล่งยาวไปเลยแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะกั้นประตูกระจกตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับตรงนี้เราจะได้เป็นห้องแบบอเนกประสงค์นะครับอ่ะตรงนี้เป็นห้องครัวนี่หมูหวานเอ้ยหมูหวานหมูหวานทานข้าวแล้วอ่ะยังไม่อยากไปอยู่ใกล้นะเดี๋ยวเขาจะเหมือนกับกลัวหรือเปล่าเนาะอ่ะบ๊ายบายหมูหวาน ไปก่อนนะโอเค กลัวเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในงานต่อเติมเราเนี่ยอย่างหลังเนี้ยเราใช้ระยะเวลาการทำก็ตั้งแต่รื้อถอนเลยนะรื้อถอนก็ใช้เวลาประมาณสักสิบวันเพราะว่าเราต้องเคลียร์ลิงก์ต้นไม้นะครับหรือสิ่งที่ปลูกสร้างที่ติดกับตัวบ้านออกให้หมดนะครับแล้วก็มีการขนขยะไปทิ้งด้วยนะครับก็ประมาณสักสิบวันจบละโดยประมาณนะครับแต่ต้องบอกว่าพอสิบวันเสร็จเนี่ยนะครับเราต้องเข้ามาวางระบบวางลายเข็ม เสาเข็มเนี่ยเราต้องวางวางลายก็อาจจะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันในการวางลายเข็มนะครับแล้วก็ในการตอกเสาเข็มเนี่ยต้องดูจำนวนด้วยนะครับอย่างหลังนี้นะครับเราตอกทั้งหมดอ่าสองชุดได้แก่เสาเข็มไมโครไพล์กับเสาเข็มหกเหลี่ยมทั้งสองทีมงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าความชำนาญต่างกันนะครับประสบการณ์ก็แตกต่างกันแล้วก็แยกชุดกันไปอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการตอกเสาเข็มลงเสาเข็มก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้าวัน โดยประมาณถ้าฝนไม่ตกนะเพราะว่าหลังนี้คาบเกี่ยวกับฤดูฝนค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำงานฐานรากงานฐานรากตรงนี้จะใช้เวลานานที่สุดละเพราะว่าเราต้องหาระดับ หาเส้นออฟเมตรนะครับว่าจะจบพื้นห้องครัวเท่าไหร่ terrace เท่าไหร่พื้นโรงรถเท่าไหร่นะครับ terrace ด้านขวาเท่าไหร่มันจะไล่ step กันไปอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆผมว่าต้องมีสักสามสิบวันได้นะครับโดยประมาณเพราะว่าหาระดับทำ footing วางคานนะครับแล้วก็วางเหล็กพื้นเทพื้นนะครับตรงนี้โดยประมาณนะถ้าฝนตกก็บวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเรามาขึ้นโครงสร้างพวกโครงสร้างพวกนี้ผมบอกให้เลยว่าใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยก็พอสมควรนะครับอย่างเช่นเนี่ยมันก็จะมีบางจุดนะครับที่แบบมี error มีอะไรพวกนี้เราก็ต้องมาตรวจให้ครบก่อนก่อนที่เราจะจะทำการปิดฝ้านะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่จะปิดฝ้าเนี่ยเราต้องมุงแผ่นใช่ไหมก่อนที่เราจะมุงแผ่นเนี่ยเราต้องมาดูโครงเหล็กก่อนว่าเชื่อมถูกต้องไหมดีไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยโครงสร้างพวกเหล็กกล่องพวกนี้มันจะแข็งแรงไม่แข็งแรงมันอยู่ที่นี่แหละการติดตั้งการเชื่อมนี่แหละนะครับพอเราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทาสีกันสนิมรอยเชื่อมอีกรอบนึงแล้วก็ทำการมุงแผ่น นะครับ ในการติดตั้งแผ่นจริงๆแล้วติดตั้งแผ่นใช้เวลาเต็มที่อันนี้โหต้องบอกว่างานใหญ่เหมือนกันนะก็สัก สองสาม วันก็เสร็จแล้วนะครับแต่ detail หลังจากนั้นเนี่ยเช่นการก่อผนังการเทเอ็นทับหลังนะฮะในการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็ scope งานมันก็ต้องไล่เรียงกันไปเรื่อยๆหน้างานประเภทนี้นะครับเราบอกตรงว่าถ้าเป็นแบบมุงหลังคาอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเอาคนแบบสิบคนมามุงได้เลยนะเพราะว่าช่างที่มุงหลังคาเนี่ยเขาจะรู้ระยะของเขาเต็มที่ก็สักสองคนสามคนก็ช่วยกันก็ไล่กันไปนะครับ step ของเขาจะรู้งานกันนะยกตัวอย่างเช่นอย่างช่างกระเบื้องก็เหมือนกันช่างกระเบื้องเนี่ยอย่างปูแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยสวยๆเรียงไปเลยเนี่ย เชื่อไหมผมสารภาพเลยผมใช้ช่างแค่คนเดียว เพราะว่าถ้าผมใช้ช่างสองคนเมื่อไหร่เนี่ยเป็นปัญหาแน่ลายกระเบื้องไม่ตรงกันวางแนวกระเบื้องไม่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรตีกันอะเช่นอ่ะคุณเอาอีกคนนึงปูมุมนู้นอีกคนนึงปูมุมนี้มาจบกันตรงกลางผมบอกให้เลยนะยากนะครับช่างกระเบื้องเนี่ยถ้าให้เนียบให้สวยเลยนะ ขอเวลาหน่อยใช้คนเดียวปูสวยกว่านะครับหรือถ้าต่าง step กันยกตัวอย่างเช่น ห้องห้องนี้ห้องอเนกประสงค์เห็นไหมกระเบื้องสีเทา อันเนี้ยกระเบื้องปูไปเลยหนึ่งคนเพราะว่าเดี๋ยวมันหักโค้งหักอะไรอีกใช่ไหมหนึ่งคนด้านหน้า terrace กระเบื้องสีน้ำตาล ตรงนู้นอ่าตรงศาลาตรงโรงรถนะครับสีน้ำตาลอันเนี้ยคนเดียวกันได้เลยส่วนสีเทากระเบื้องด้านข้างตรงรั้วอันนี้ก็อีกคนหนึ่งก็ได้สามคนก็ได้แบ่งกันเป็นโซนไปเลยแต่ถ้าโซนเดียวกันปูสองสามคนเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเพี้ยนนะครับอันนี้เป็นงานต่อเติมนะแต่ถ้าเป็นงานแบบใหญ่ๆพันตารางเมตรเนี่ยตรงนี้เขาจะมีวิธีการแบ่งกันว่าจะจบกันตรงไหนอะไรยังไงเขาจะช่วยกันหาลายนะครับตรงนี้คร่าวๆผมฝากเอาไว้นะยังมี detail อื่นๆอีกมากมายคลิปนี้มันจะนานไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมนะหวังว่าวันนี้จะได้ประสบการณ์ไม่มากก็น้อยแล้วก็รีวิวกันแบบสดๆเลยนะครับเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงอาการบาดเจ็บเสี่ยงโดนงับด้วยอ่ะโอเคพบกันใหม่ในตอนต่อไปสนใจก็ add ไลน์ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเป็นก่อนสวัสดีครับ